ให้นักเรียนเขียนคำตามคำบอกจำนวน 20 คำ ใช้เวลา 10 นาที ครูจะอ่านให้นักเรียนฟังคำละสองครั้ง คำที่ 1 ระยะ ระยะ คำที่ 2 อำลา อำลา คำที่ 3 ยากจน ยากจน คำที่ 4 ชาวเมือง ชาวเมือง คำที่ 5 ยิ้มแย้ม ยิ้มแย้ม คำที่ 6 ท้องถิ่น ท้องถิ่น คำที่ 7 ลำธาร ลำธาร คำที่ 8 ปัญหา ปัญหา คำที่ 9 อาวุธ อาวุธ คำที่ 10 พิเศษ พิเศษ คำที่ 11 สำเร็จ สำเร็จ คำที่ 12 เปรียบ เปรียบ คำที่ 13 คลาน คลาน คำที่ 14 ขวาน ขวาน คำที่ 15 สร้อย สร้อย คำที่ 16 ขยาย ขยาย คำที่ 17 สนิม สนิม คำที่ 18 การ์ตูน การ์ตูน คำที่ 19 สัตว์ป่า สัตว์ป่า คำที่ 20 บรรทุก บรรทุก